วันนี้ผมจะมา โทรแกล้ง น้าผมนะครับ โดยที่ผมจะใช้แอปนี้เลยนะครับ
แอปอะไร
นี่นะครับ แอปนี้มีชื่อว่า Joker Phone นะครับ แผนการก็คือผมจะแอบ แบบไปแอบถ่ายนะผมที่นั่งอยู่ตรงหน้าบ้านครับ แบบชำเลืองกล้องถ่ายอย่างเงี้ย
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา โทรแกล้ง น้าผมนะครับ โดยที่ผมจะใช้แอปนี้เลยนะครับ
แอปอะไร
นี่นะครับ แอปนี้มีชื่อว่า Joker Phone นะครับ แล้วแอปนี้นะครับ มันมีลูกเล่นหลายอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการส่งพิซซ่า ใบสั่งการขับรถเร็ว อะไรต่างๆนานาเยอะแยะหมดเลยนะครับ ทุกคนลองไปโหลดกันได้นะครับ ก็คือแอปเนี้ยมันจะใช้โทรหาคนที่เราจะไปแกล้งครับ แค่ใส่เบอร์
เอาง่ายๆเฉพาะคนที่เรารู้จักคนที่ไม่รู้จักห้ามไปเล่นเพราะว่าเดี๋ยวจะโดนเขาไอ้นี่ว่าเอาอะไรเงี้ย
ก็คือแค่ใส่เบอร์คนที่เราจะโทรไปปั่นนะครับ ผมจะเลือกใช้เป็นแท็กซี่กำลังรอคนอยู่นะครับ ก็คือจะใส่เบอร์น้าผมแล้วก็โทรไปหาน้าผมที่นั่งอยู่ตรงข้ามบ้านครับ แผนการก็คือผมจะแอบ แบบไปแอบถ่ายน้าผมที่นั่งอยู่ตรงหน้าบ้านครับ แบบชำเลืองกล้องถ่ายอย่างเงี้ย แล้วผมจะให้พี่ผมนะครับ โทรหาน้าผมจะแอบถ่ายน้าแล้วผมก็จะฟังว่าน้าผมพูดอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับ
ป้าตุ่นจนอาการสาหัสและสิ้นใจไปในที่สุด ส่วนลุงแจ็ค เมื่อได้เห็นป้าตุ่นสิ้นลมไปแล้ว ด้วยความตกใจจึงเกิดอาการช็อกจนหัวใจวายเฉียบพลัน ล้มฟุบไปอีกคน
ฮัลโหลค่ะ ค่ะ หนูเป็นคนเรียกเหรอพี่ อ่า มีคนแกล้งซะแล้วมั้งวะ ใครคะเนี่ย
คุณทำไมคุณไม่ได้เรียกแท็กซี่ได้ยังไง ดิฉันก็โทรหาเบอร์ที่ผู้เรียกระบุไว้อะค่ะ คุณแน่ใจใช่ไหมคะว่าไม่มีใครเรียกแท็กซี่จากเบอร์นี้
ไม่มีค่ะ ไม่ได้เรียกเลยนะคะ
ประวัติที่โทรเข้ามาแล้วก็เห็นเบอร์โทรศัพท์ของคุณนะคะที่เรียกแท็กซี่มาที่บ้านเลขที่233ถนนศรีนครินทร์ค่ะ
พี่นี่อยู่ทุ่งครูนะคะ ฮัลโหล
จริงๆแล้วเราก็ไม่รับสายคนที่แกล้งโทรมาเรียกแท็กซี่บ่อยๆเหมือนกับครั้งนี้เลยนะคะ แต่ว่าคราวนี้บริษัทเราต้องขออนุญาตชาร์จค่าบริการนะคะ เพราะฉะนั้นครั้งต่อไปที่คุณเรียกแท็กซี่คุณก็จะต้องจ่ายค่าบริการนี้ด้วยค่ะ ลูกค้าเข้าใจนะคะ
ไม่เข้าใจอ่ะพี่ เพราะไม่ได้เรียกไง
ฉันว่าคุณอาจจะแก่เกินไปที่จะเล่นเกมแบบนี้แล้วนะ
โอ้โห
สมัยเรียนอะตลกมาก
กูว่าแล้วเชียว กูว่าแล้วนี่ไงมีคนแกล้งเห็นนะไอ้นี่มันแหละ
อ้าวผมรอนะแต่ขาผมรอ
ไอ้นี่แม่งถ่ายกูด้วยเนี่ย
ถ่าย
นี่ไงกล้องมึงถ่ายอยู่
1 hour later.
โอเคครับทุกคนเมื่อกี้ นะครับผมก็จับได้นะครับว่า ถ่ายคลิปแกล้งครับแต่ ที่เราแกล้งก็สำเร็จนะครับเดี๋ยวเรามาฟัง เสียงบ้างนะครับว่าน้าผมพูดอะไรไว้บ้างนะครับ มาฟังในมุมเสียงกันบ้างนะครับ นี่นะครับ Joker Phone นะครับเดี๋ยวเราเปิดเลยนะครับ ตรงนี้ป่ะกดนี้ป่ะ
รอก่อน
เขาจับได้นะครับเมื่อกี้
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันโทรมาจากบริษัทแท็กซี่ที่คุณเรียกนะคะ เห็นคนขับเขาบอกว่าเขารอคุณอยู่ที่หน้าบ้านแล้วแต่ว่าไม่มีใครออกมาเลยอะค่ะ
เร็วอ่ะ
หนูเป็นคนเรียกเหรอพี่
อะไรนะคะ คะไม่ค่อยได้ยินเลยค่ะ เสียงมันขาดขาดขาดอะค่ะ
อ๋อ มีคนแกล้งกันแล้วมั้งวะ
เขารู้แล้ว
รู้ตัวรู้ตัวเริ่มรู้ตัวเริ่มรู้ตัว
อ้าวก็
เขาเริ่มรู้ตัว
ใคร
คุณจะบอกว่าคุณไม่ได้เรียกแท็กซี่ได้ยังไง ดิฉันก็โทรหาเบอร์ที่ผู้เรียกระบุไว้อะค่ะ คุณแน่ใจใช่ไหมคะว่าไม่มีใครเรียกแท็กซี่จากเบอร์นี้
ไม่มีค่ะ ไม่ได้เรียกเลยนะคะ
ดิฉันดูจากประวัติที่โทรเข้ามาแล้วก็เห็นเบอร์โทรศัพท์ของคุณนะคะที่เรียกแท็กซี่มาที่บ้านเลขที่233ถนนศรีนครินทร์ค่ะ
พี่นี่อยู่ทุ่งครูนะคะ
ทุ่มคุซะด้วย
จริงๆแล้วเราก็ได้รับสายคนที่แกล้งโทรมาเรียกแท็กซี่บ่อยๆเหมือนกับครั้งนี้เลยนะคะแต่ว่าคราวนี้บริษัทเราต้องขออนุญาตชาร์จค่าบริการนะคะเพราะฉะนั้นครั้งต่อไปที่คุณเรียกแท็กซี่คุณก็จะต้องจ่ายค่าบริการนี้ด้วยค่ะ
ฮัลโหล
ลูกค้าเข้าใจนะคะ
ไม่เข้าใจพี่เพราะไม่ได้เรียกไง
ดิฉันว่าคุณอาจจะแก่เกินไปที่จะเล่นเกมแบบนี้แล้วนะ
เริ่มโมโห เริ่มโมโห
สมัยเรียนน่ะตลกมากไม่ใช่เหรอเรา
โอ้โห ว่าแล้วเชียว
<laughs> ทำไมไม่ลองไปสมัครเป็นตลกคาเฟ่ล่ะ
ตลกคาเฟ่ ตลกคาเฟ่
บางทีคุณอาจจะรุ่งกับอาชีพนี้ก็ได้นะ
ว่าแล้วนี่ไงมีคนแกล้งเห็นนะไอ้นี่มันแหละ
เนี่ย
รู้แล้ว
ไอ้นี่แม่งถ่ายกูด้วยเนี่ย
รู้แล้ว
นี่ไงกล้องมึงถ่ายอยู่นี่ไง
แค่นี้นะครับทุกคนก็ การแกล้งเราสำเร็จนะครับถ้าใครชอบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาก่อนสวัสดีครับ ฝากกระทืบไลค์นะครับถ้าแม่ทืบไลค์กูอยากกระทืบพวกมึงไอ้สัส